สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะกลับมาพบแม่บุ๋มอีกครั้งช่อง Jarunee สะใภ้นอร์เวย์ค่ะวันนี้แม่บุ๋มก็จะมาเสนอเมนูนะคะเมนูเกี่ยวกับแกะชื่อชื่อว่า โฟ fårikål ค่ะอาจจะพูดยากหน่อยเนาะมันไม่ใช่ภาษาไทยเนาะซึ่งเป็นอาหารนอร์เวย์ค่ะเมนูนี้ช่วงนี้นอร์เวย์ก็เข้าหน้า høst แล้วก็คือช่วงใบไม้ร่วงค่ะ แล้วก็ฝนก็จะตกแล้วก็จะเข้าสู่ฤดูหนาวนะคะก็จะมีหิมะเทศกาลกินแกะเนี่ยที่นอร์เวย์เราก็เริ่มขึ้นค่ะและทีนี้นะคะแม่บุ๋มก็มาจะทำเมนูนี้ให้ป้าป๋ากินค่ะซึ่งสามีนะแม่บุ๋มเองคือเขาชอบค่ะ ซึ่งแม่บุ๋มก็จะไปโชว์เพื่อนๆนะคะว่าการทำเนี้ยวิธีการทำทำยังไงค่ะเดี๋ยวแม่บุ๋มจะมาโชว์เพื่อนๆนะคะเผื่อเพื่อนๆสนใจที่จะทำเมนูนี้ทานกันค่ะซึ่งการกินแกะนะคะก็จะทำให้ร่างกายอบอุ่นค่ะช่วงหน้านี้เขาก็เลยชอบกินกันค่ะแล้วช่วงยูนเนี้ยก็ เมนูแกะเหมือนกันเดี๋ยวแม่บุ๋มก็จะมาเสนอเมนูแกะอ่าอีกเมนูสองเมนูสามเมนูมาให้เพื่อนๆชมนะคะค่ะเราไปดูกันเลยนะจ๊ะว่าทำยังไงค่ะ ส่วนผสมของเรานะคะก็จะมีเนื้อแกะค่ะเนื้อแกะแล้วก็กระดูกเขาด้วยนะคะอันนี้แม่บุ๋มหั่นเรียบร้อยแล้วส่วนอันนี้คือน้ำเปล่านะคะ แล้วอันนี้คือเป็นแป้งสาลี ส่วนอันนี้คือเม็ดพริกไทยดำ แล้วก็อันนี้ก็คือเกลือค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือ จะเป็นกะหล่ำปีค่ะจะเป็น มันจะไม่เหมือนที่เมืองไทยค่ะอันนี้เป็นกะหล่ำปีที่แบบหัวแน่นมากๆค่ะจะไม่ค่อยกรอบนะคะคือเขาแน่นมากค่ะ เริ่มทำกันเลยค่ะไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ แม่บุ๋มขอหั่นผักก่อนค่ะ อุ้ย รู้สึกว่ามันจะแน่นมาก แล้วเขาก็แข็งมากอาจจะ หั่นยากหน่อยหนึ่ง เห็นไหมคะ แน่นมากค่ะ ต่อไปก็หั่นครึ่งค่ะ คือ เราจะทำประมาณนี้ค่ะชิ้นของเขา จะไม่หนามากจะไม่บางมาก เราหั่นผักไว้ก่อน ขอแม่บุ๋มหั่นผักก่อนนะ ถ้าอากาศเริ่มหนาว เทศกาลกินแกะก็เริ่มขึ้น เป็นเรื่องธรรมดาที่นี่นะคะ เมื่อก่อน แม่บุ๋มกินไม่ได้ค่ะเพราะว่าแม่บุ๋มจะเหม็นกลิ่นแกะแต่ทุกวันนี้ โอเคเราเริ่มชินแล้ว แต่ถ้าอากาศหนาวก็กินเพื่อให้ร่างกายอบอุ่น เนาะ โอเคหั่นเสร็จแล้ว แม่บุ๋มก็จะมีหม้อนะคะส่วนหม้อของแม่บุ๋มจะเป็นหม้อหนาค่ะ ก็จะใบใหญ่หน่อย อันดับแรกเราก็ใส่แป้งสาลีลงไปก่อนเนาะ แม่บุ๋มก็จะใส่กระดูกแกะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทั้งกระดูกทั้งเนื้อค่ะติดมันกัน อันนี้ทำให้น้ำซุปหวานด้วย เสร็จแล้วก็จะใส่เกลือนะ พริกไทยดำเม็ด แล้วก็ ผักกะหล่ำที่เราหั่นนะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย ถ่ายคนเดียว ไม่มีใครจับกล้องให้อาจจะไม่เห็นทุกมุมเนาะ ติชมกันมาได้นะคะ ถ้า ดีไม่ดียังไงอันนี้ก็จะเป็นเนื้อค่ะ อันนี้เนื้อแกะคือแม่บุ๋มหั่นเรียบร้อยไว้แล้ว แล้วก็มีกระดูกเขาด้วยมีทั้งเนื้อทั้งกระดูกส่วนกระดูกนี้ทำให้น้ำซุปหวานมากๆเลยเนาะ โอเค แป้งสาลีอีก นิด เกลืออีก เติมเกลืออีก พริกไทยดำอีกค่ะ ขอใส่หมดเลย เพื่อดับกลิ่นคาว แล้วก็ สิ่งนี้ขาดไม่ได้ก็เอากระหล่ำอีกค่ะ ใส่เกลืออีกหน่อยนึง ขั้นตอนสุดท้ายคือเติมน้ำเปล่านะคะ เดี๋ยวแม่บุ๋มไปเอาน้ำอีกก่อนค่ะอีกนิดหนึ่ง สองลิตรครึ่งนะคะน้ำ แม่บุ๋มก็จะไปตั้งไฟนะคะ ตุ๋นไปประมาณที่แรกก็ไฟเดือดสุดค่ะ ไฟแรงสุด พอเขาเดือดแล้วเราก็ผ่อนไฟลงเนาะ ตุ๋นไว้ประมาณสองชั่วโมงครึ่ง แล้วก็เสิร์ฟได้เลย แต่เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่บุ๋มขอไปตุ๋นก่อนค่ะ
นี่นะคะ เขาก็สุกแล้วนะคะ แม่บุ๋มตุ๋นไปประมาณสองชั่วโมงครึ่งค่ะ เดี๋ยวให้แม่บุ๋มตักนะคะ ตักเสิร์ฟนะคะ เดี๋ยวมาดูกันจ้ะ จัดทุกคนน่าทานไหมคะ เครื่องเคียงเขาก็จะมีมันฝรั่งนะคะ อร่อยสุดๆเลยค่ะ เนื้อเปื่อย อร่อยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้แม่บุ๋มด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่บุ๋มจะสรรหาเมนูเมนูที่อร่อยอร่อยมาให้ทุกคนชมค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ